เคยอกหักอยู่ครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
คือครอบครัวเรารับไม่ได้
คือแบบตอนนั้นร้องไห้หนักมาก ร้องจนเกือบจะฆ่าตัวตาย ชีวิตตอนนั้นมันมึนๆชาๆ ในสมองก็คิดแค่ว่าอยากให้เขากลับมา แต่ภาพเก่าๆ มันก็เหมือนเป็นสิ่งที่คอยตอกย้ำเราว่า เขาไม่มีทางกลับมา
ตอนนั้นผมกินเหล้าสูบบุหรี่หนักมาก ถึงแม้คนส่วนใหญ่จะมองว่า เฮ้ย กินเหล้าสูบบุหรี่มันเท่ตรงไหนวะ
คือเราเป็นกะเทยไง พอถูกจับได้เราก็โดนซ้อม
ตอนนั้นมันดูเหมือนว่าเราถูกขังอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ที่ถูกปิดเอาไว้ มันมืด มันเคว้ง โลกที่เคยสดใสกลับดูหมองหม่น เหมือนมันกำลังบีบเราอยู่ มันทรมานจนไม่อยากมีชีวิตต่อไปอีก
แต่ตอนนั้นผมคิดว่าการกินเหล้าสูบบุหรี่มันเป็นตัวช่วยชโลมจิตใจให้ผมได้
จนเราต้องฝืนตัวเองกลับไปเป็นผู้ชาย มันยากนะ
ทิ้งไว้เป็นทาง ยังคงไม่จาง ถึงแม้ดูเหมือนจะนานผลยังคงอยู่ฝังลึกตรงนี้ในใจ โปรดอย่าค้นเข้าไป เพราะมันเหมือนแต่ก่อนอาจจะย้อนกลับมาใหม่ไขว่ คว้า หาทาง อยากได้รักจากใครแต่ รอยแผล กรีดลึกข้างใน ใครล่ะที่จะเข้าใจความจริงที่ไม่งดงามความงามที่มันไม่จริงความสุขที่ใจต้องการที่สุดมันคืออะไรความจริงที่ไม่งดงามความงามที่มันหายไปความเจ็บก็กินหัวใจ มีใครเข้าใจฉันบ้าง เหมือนไม่ดีพอ ยังกลัวทุกที ไม่รู้ไม่เห็นวิธีหัวใจมันกร่อนฟังลึกตรงนี้มานาน ปิดเอาไว้ข้างใน เพราะชีวิตบั่นทอนมันจึงย้อนกลับมาใหม่ไขว่ คว้า หาทาง ใครล่ะที่จะเข้าใจความจริงที่ไม่งดงามความงามที่มันไม่จริงความสุขที่ใจต้องการที่สุดมันคืออะไรความจริงที่ไม่งดงามความงามที่มันหายไปความเจ็บก็กินหัวใจ มีใครเข้าใจฉันบ้าง ที่สุดมันคืออะไร
สุดท้ายเราก็รู้ว่าการคิดฆ่าตัวตายมันก็ไม่ใช่ทางออก เราแค่ลองฝืนอยู่กับมันไปสักพัก เราก็จะรู้ว่าใครที่จะช่วยเราออกไปจากจุดๆนี้ได้ ก็คือ ครอบครัวของเรา
ตอนที่เห็นตัวเองในกระจกอ่ะ มันกลายเป็นว่า เหล้ากับบุหรี่มันกำลังทำร้ายผม สุดท้ายผมก็ต้องบอกลามันไป มันก็ช่วยผมได้นะ แต่มันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง
ใช่สิ ยิ่งฝืนไปตัวเรายิ่งไม่มีความสุข การเป็นกระเทยเป็นเพศที่สาม มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเป็นคนไม่ดีซะหน่อย แต่เราอยากแค่เป็นในสิ่งที่เรามีความสุขแค่นั้นเอง
กันไว้ก่อนนะ กันไว้โอเคมา
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นกล้อง
เห็นไอ้ตะนิดนึงเนี่ย
โอเค
โอ้โหปวดหัวเลย
มันไม่ใช่นะพ่อ
ฮะ อะไรเนี่ยอะไร
ไม่ใช่
อะไร มันอะไร มันไม่เป็นผู้ชายฮะฉันให้แกเป็นผู้ชายให้แกมาเป็นผู้ชาย